เอาเรื่องนี้เลยการซ่อมอะไร
ครับ
จะว่าไงลืมไปแล้วเนี่ย การ <coughs> ซ่อม โบสถ์ซ่อมโครงสร้าง งบประมาณก็ อะไรนะ19 ล้านกว่า19 ล้าน 9ของ กรมศิลป์ได้มา14 9วัดพร้อมประชาชนเราได้หาเพิ่ม5แต่มีโยมได้บริจาคมา1 ล้าน ยังขาดอยู่4 ล้านกว่าได้ ยืม จากหลักหน่วยมา <laughs> กำลังเนี่ยอยู่นี่ การริเริ่มที่จะ ซ่อม มันน่าจะเป็นโอกาสดีที่เรา จะได้มีโอกาสได้ซ่อม เพราะก่อนนี้มันยังดีๆอยู่ยังไม่นั่นเท่าไหร่นะลงแต่ว่าพอ เจ้าคุณโสพลมารักษาการ เจ้าวาด เดินเข้ามาในโบสถ์ ผนังพังบึ้มบัม <laughs> มันแปลกเลย ไอเราเดินมาก็เมื่อก่อนอันนี้ก็ไม่ค่อยลงนะไอตัว เขาเรียกอะไร
หน้าจั่วหน้าบันอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ที่เขาทำให้เป็นลายไม้สลัว
อ๋อครับ
มันก็ค่อยหล่นลงมาทีละอันสองอันเอ้า อะไร พอดีจังหวะ ที่สำคัญนี่แหละเราคิดว่า จะปล่อยไปนะเพราะว่า รอให้เจ้าวาดอื่นมาซ่อม <laughs> ขี้เกียจแล้วเจ้าขี้เกียจแล้ว แต่พอดีเจ้าคุณได้ไป ไอ อธิบดีท่านเป็นลูกศิษย์ก็เลยคุยอะไรให้ฟังก็ให้เลยให้งบ มา ซ่อมไอ้
ครับ
ผ่านไว้ ครับไว้
แล้วข้างในเป็นไงบ้างครับอาจารย์ที่เวลาซ่อม
มาซ่อม นี่ที่เริ่มแรกนี่แหละมา
อาจารย์แป๊บนึง ค่อยเดิน เดินเข้าไปเลยข้างหลัง อาจารย์เดินเข้าไปคุณอยู่ด้วยเชิญครับเลย
เอาลำโพงอยู่ เอาเนี่ยยัง
ข้างในตอนนั้นมาดูตอนที่บวงสรวง
ตรงตรงนี้
ก็ไม่เห็นภาพอย่างนี้เนอะ
อันตอนข้างในมันจะมีแค่นี้เริ่มแรก
ครับ
ได้งบจากท่านอธิบดีมาก็มารักษาลายเก่าไว้หน่อย
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกันเขาเลยใส่ เครื่องกันไว้สองต้น พอ แล้วทีนี้ข้างล่างกลายเป็นผุทั้งที่ทั้งแถบเลย
ครับ
หลวงพ่อเก่าท่าน ไปเขียนลายใหม่ ได้งบประมาณครบแล้วไปเขียนลายใหม่เริ่มแรก
ลายที่จะเขียนใหม่ใช่ไหมครับ
ลายที่เขียนใหม่ได้ท่านหางบได้ครบแล้ว พอได้ตารางเมตร ละพัน
ครับ
แล้วทีนี้ จะถึงกฐินเขาก็ลงรักแล้ว นั่งร้านตั้งอยู่เงี้ย จะกฐินหลวงพ่อบอกให้เขารื้อให้ช่างรื้อนั่งร้านก่อนจะทำพิธีกฐิน ช่างก็ไม่ได้มางานเขามีงานอื่น หลวงพ่อเลยสั่งรื้อเองรื้อลงมารื้อนั่งร้านออกหมดเลย แล้วทีนี้พอได้กฐินมา ไอ้พวกไม้ฉลุมันบอกว่า ถึงซ่อมก็ไม่ได้เพราะความชื้นมันเยอะ
ครับ
เขาเลยบอกให้แนะนำให้เอาไม้มา ไม้แผ่นลายนกลายอะไรมาปิดประมาณนี้ ทีนี้มันเลยกลายเป็นว่า เงินหลวงพ่อที่จะเขียนลายเอามาซื้อไม้ฉลุหมด
ความชื้นมันไม่มีที่ออก
ก็เลยไม่ได้ทำลายเลยไม่ได้ซ่อมตรงนี้
ที่ขอบ
กลายเป็นว่าทีนี้ ตอนเอาไม้ใส่เลยไม้มามันแข็งแรงอยู่นะ
ครับ
พอไม้มาปิดเนี่ยมันไม่ได้ลงข้างล่างไม่ได้ขึ้นข้างบนไม่ได้ มันก็เลยขึ้นข้างบนไปนู่นเลย
อ๋อมันออกข้างไม่ได้
เอาข้างไม่ได้ลงล่างไม่ได้มันก็เลยขึ้นบนตรงสุดไม้
ก็เลยขึ้นบน เลยกลายเป็นภูหนัก
เนี่ย ปัญหามาเลยผุเนี่ยตรงนี้เนี่ย นี่แหละเจ้าคุณเดินขึ้นมาตอนรักษาการถึงจะไหว้พระในโบสถ์อันนี้พังปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม <laughs> ได้จังหวะพอดี นั่นแหละจังหวะพอดีก็เลยซ่อม
ครับภาพสีผนังนี่ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับที่ว่า
ใช่
แต่ก่อนตอนนั้นติดกระจกอยู่
อันใช่อันนี้ เมื่อก่อนยังไม่มีใครเห็น ภาพนี้เพราะว่าเห็นว่ากระจกท่านรัชกาลที่6ให้มาก็มาปิดไว้ตรงนี้ครับว่าก็เป็นกระจกส่องบุญ
ครับ
ไม่มีใครกล้าออก พอเนี่ยเขาช่างมันจะทำกันชื้น เทปูนกันชื้นข้างล่างก็เลยต้องเอานี้ออก
ครับ
เลยต้องเอากระจกออกเลยเห็นภาพนี้ภาพนี้เลยดูเหมือนชัดขึ้นแล้วก็
ชัด
ดูแล้ว ได้ความรู้สึกมากกว่าเพื่อน รู้สึกว่าป้ายมันภาพมันสวยมันได้ดีใหม่นี่เริ่มเดินอากาศแล้ว
อันนี้ทางกรมศิลป์เขาจะต้องมา
มาแล้วมาแล้ว
วาดเพิ่มเติมหรือเปล่า
ตอนเอาออกนี้เรียกกรมศิลป์มาดูว่าภาพนี้เขายังไม่ได้เคยได้เก็บแต่นี้เก็บแล้ว
ครับ
ต่อไปก็จะ เอางบมาซ่อมตรงนี้เขียนลายให้ครบเหมือนเดิม
ลายนี่ก็ต้องหางบ
งบใหม่งบใหม่
ทำต่างหาก
งบสร้างจำนวน19นี้ เป็นซ่อมโครงสร้างอยู่ข้างนอก ไม่มีลายอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้มีลายแล้วก็ลายตรง บานหน้าต่างบนประตูนี่ไม่อยู่ในนี้มีแต่ ซ่อมตอนนี้คือแค่วงกบแล้วก็พื้นบนรอบวงกบเขาเรียกว่าซ่อมโครงสร้าง
โครงสร้าง
ไม่
19 ล้าน
ได้ซ่อมภายใน แต่อันเนี้ยมันต้องเป็นรายการของการภายในซ่อมภายในต้องเพิ่มต่างหากเลยต้องมาตีราคาใหม่
ซ่อมภายในต้องเพิ่มไปต่างหาก
หลังจาก ซ่อมโครงสร้างเสร็จวัน สัญญาเดือนมิถุนา เสร็จ
โครงสร้างเสร็จมิถุนา
มิถุนา
เราจะต้องหางบทำตัวนี้ทางกรมเขาจะให้มาเพิ่มตัวนี้ไหมครับหรือว่ายัง
สัญญาถึงมิถุนา ก็เราก็ต้องขอให
ต้องขอใหม่
ม่
เฉพาะที่เขียน
ที่เขียนลายนี้ภายในนี้
ว่าลายทั้งหมดทั้งข้างบนข้างล่างหมดเลย
ยกไว้ ข้างบนไม่มีลายข้างบนไม่มี
ไม่มี
ฝ้าไม่มีมีสีทาสีแดงเนี่ยแต่งบนี้จะถึงฝ้า
ครับ เราจะทำทั้งหมดเลย
ทาสีฝ้าด้วย ซ่อมฝ้าด้วยแต่ว่า ยกเรียกไว้เลยฝ้าลงมา งบเนี้ย เนี่ยกันนี่เขาลอกสีแล้วบนลอกแล้ว เหลือแต่ตรงเขาเรียกคือ
ครับ
จะไม่ทำเฉพาะพื้นฝ้าลอกแล้วเหลือจะลงสีใหม่ ก็น่าจะทัน เพราะช่างเขาก็เยอะอยู่ ขัดรอบนอกก็ขัดหมดแล้ว
ครับ
เหลือแค่ไอ้นี้ของเป็นเรื่องของกรมศิลป์แล้ว หมายถึงว่างบใหม่แล้ว
นี่คือทั้งหมดของกรมศิลป์
จากนี้ไป กรมศิลป์ต้องมาดูใหม่แล้วตรงนี้จะใช้งบเท่าไหร่ จากนี้มา งบนี้เขาให้แล้วเมื่อก่อนอันนี้ไม่มี อันนี้
อันนี้ช่วยกันอันนี้เป็นหินอ่อนไป
หินอ่อน เขาว่าหินอ่อนนอก คืออันนี้ ใส่เพื่อ เขาว่านะเวลาคนมาพิงจะได้ไม่โดนผนัง ไม่โดนผนังไม่โดนอะไร
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีหาว่าบางทีพิงแรงอาจจะแตก <laughs> ก็แต่คงจะนานอยู่แล้ว เขาบอกว่าวัดมีวัดอะไรที่ใส่อยู่แล้วใส่ไปแล้วเขาว่ามันดี อันนี้มันดูตอนนี้มันยังไม่กลมเกลืนมันก็เลยดูไม่สวย
ก็คือต้องปรับทั้งหมดเลย
ดูไม่สวยเพราะว่ายังไม่เกลืนกันตรงนี้มันยังปูนอยู่ อย่างนั้น นี่ก็เลย อันนี้ อาจสงเอากองมากัน
ครับ
จะบอกว่า อันบวชนาควันที่23ถึงจะเอานี้ลง
ครับ
ให้เขาได้ทำสะดวก งานสะดวกหน่อย อันนี้ก็คงจะขึ้น ทางโน้นก่อน ตอนแรกว่าทำไมไม่ทำโน้นก่อนแล้วค่อยมาทำนั่งร้านตรงนี้เพราะตรงนี้ยังไม่ได้ทำอยู่แล้ว เขาบอกว่า ตอนรื้อเนี่ยเขาต้องรื้อให้หมด แล้วก็ ให้มาตรวจ ก็เลยต้องทำแบบนี้ <laughs> บอกว่าทำไมไม่ทำข้างในทั้งนอกให้มันเสร็จเรียบร้อยค่อยมาทำข้างในเขาบอกว่ากระบวนการรื้อก็คือต้องรื้อให้หมดก่อน <laughs> มันก็เลยตั้งนั่งร้านก็เราสั่งอย่างนี้
แยกงบกันระหว่างรื้อกับ ทำ
รื้อก็คือรื้อต้องหมดก็งบนี้รื้อมาตรวจ เลยกำลือหลายเที่ยว ก็ได้ ดีอยู่ จะมีก็ หาทุนนี่แหละสมทบเพราะว่าวัดเรามันไม่มี อันที่นั่นก็คือไม่มีเมน นี่มันก็มี คนจะศรัทธาก็มีเดิมๆมีแต่อยู่กับค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ภาวนาไม่มีชุมชน ก็เลยแหล่งที่มาก็ต้อง ข้างนอกอย่างเดียว จากศรัทธาประชาชนทั่วไปไม่ใช่คนพื้นที่
ครับ
คนพื้นที่ที่มีฐานะหน่อยก็ เริ่มทยอยหายไปบ้าง <laughs> แล้วก็ย้ายบ้านบ้าง ข้างในมีแต่คนพอมี
คนมาใหม่
คนมาใหม่คนเก่าก็จะเป็นเด็กที่ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ สถานะก็ไม่ค่อยดี ได้ประมาณนี้ก็นั่นแหละล่ะ ต้องอาศัย แรงศรัทธา <laughs> ก็ ถึงกำหนดก็น่าจะ ได้ครบอยู่หรอกห้าที่ใช้นี่ อันนี้มันตอน ที่มันสมบูรณ์ที่ยังไม่ผุมันดูสวยอยู่นะ
ครับ
ดูสวยอยู่
เฉพาะนี่นะ
อ้าวนี่รอบๆเมื่อก่อนมันลายมันอยู่ประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้แล้ว ไอแผ่นปูนตรงนี้มันยังแข็งแรงอยู่
ครับ
มันมาผุตอนนี้แหละตอนที่เอาไม้ใส่นี่แหละ เมื่อก่อนมันจะอยู่ประมาณ
มันไม่มีทางออก
ใช่เขาบอกมีทางออก ไอ้คนขายไม้เขาก็อยากขายเนาะ
<laughs>
เขาเอาไอ้ท่อประปาใส่เป็นช่องๆแต่มันไม่ได้เพราะว่าประปาคุณท่อคุณไปติดนี่ไงไปติดก้อนอิฐ
อ๋อเพื่อให้มันหายใจเป็นช่องหายใจของ ครับ
แล้วมันไม่ฉลาดขนาดนั้นมันก็ต้องหาทางออกเลย มันจะไปออกตามท่อมันก็ไม่ใช่แล้วท่อแค่ สามหุน
ติดท่อไว้
ติดท่อไว้ทำเป็นรูไว้ เลยไม้ขึ้นมาไม่ใช่ตรงไม้นะตรงไม้ไม่มี ใส่ไว้ตรงนี้ เนี่ยขอบบนเนี่ย ขอบบนแล้วก็ปะปูนสำคัญก็คือเอาปูนเค็ม
อืม
ปูนเค็ม มา
กะว่าให้มันยืดอายุ
มันกลายเป็นว่าเอาเกลือมาเพิ่ม
ยิ่งเข้มใหญ่
ยิ่งเค็มเข้าไปใหญ่ก็เลยยิ่งผุเข้าไปใหญ่ ตอนนี้ถึงที่มันชื้นมากเพราะเมื่อก่อนมัน ลานรอบบ่อเนี่ยมันท่วมอยู่นานท่วมประมาณ
อืม
30-20 เซนนี่ตลอด
ครับ
4-5 เดือน
ไม่ได้สูบน้ำออกไม่ได้กันน้ำไว้
มันสูบไม่ได้เพราะว่า พื้นตรงพื้นลานบ่อเนี่ยมันจะเตี้ยกว่าที่อื่น พอน้ำคลองขึ้นมา มันก็จะมุดพื้นขึ้นมา เพราะว่าเมื่อก่อนข้างหน้าไม่ได้เทปูน มีตัวหนอนอย่างเดียว ตัวหนอนก็ขึ้นได้เลย
มันก็ซึมเข้ามา
ซึมเข้ามาแล้วก็มาอยู่ขังอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้มันเตี้ยกว่าเพื่อนลานโบสถ์เพื่อนก็เตี้ยกว่าเพื่อน พอจากเรากันข้างหน้าน้ำไม่มีมานี่มันก็เลยดีขึ้นแล้วล่ะ ไม่แต่เพียงแต่ว่ามันชื้นของเก่าอยู่
ครับ
นี่ก็น่าจะแห้งแล้วแหละเพราะว่าเขา เจาะเทปูนกันชื้นแล้ว
อืม
ใช้ปูนเชะเรียกไงปูนขาว ทำเป็นร่องไว้ทำเป็นคอดไว้ แต่ไม่สบายใจตรง เทปูนกันชื้นแล้ว มาสกัดออกแล้วมาฉาบใหม่เนี่ยตรงนี้อาจจะ เนี่ยปูนเนี่ยมันฉาบใหม่ก็
ปูนข้างในนี่ฉาบใหม่
ฉาบปิดไอ้ปูน ที่ว่ากันชื้นอะ
ครับ
แต่ว่าปูนนี้ก็ใส่ผสมปูนขาว ไม่ใช่ปูนเขียวเหมือนเดิม ปูนขาวซีเมนต์ขาวนี่มันไม่มีความชื้น เขาว่าอย่างนั้นนะช่าง <laughs> ก็ว่าไป แต่อันเก่ามันก็ใช้ได้นานอยู่นะครับเริ่มซ่อมปีสุดท้ายปี53ไอ้35ซ่อมปี35ครั้งสุดท้าย มาถึงปีนี้ก็เพิ่งจะผุ ได้นานอยู่นะ ได้อยู่
มันปูมันก็ปูน่ากลัวเนาะ
25 20 กว่าปีโอ้พังลงมาเลยปรึ้มปรึ้มเลย นั่งอยู่เฉยๆก็ นั่นออกมาเลย
หล่นมาทีละแผ่นทีละแผ่น
หล่นมาทีละแผ่นทีละแผ่นเลย แสดงว่าปี53นี้35นี้เขาซ่อมถึงแค่นี้เห็นไหมมีรอยปูนใหม่
ลาย
อันนี้เก่าเลยอันนี้น่าจะเก่าปูนเก่า
ยังอยู่ แต่ว่าของเก่ายังอยู่ดี
อันนี้มันเพิ่งลอก ก็แสดงว่าอันนี้ปูน
ปูนใหม่
เป็นปูนปี35อันนี้ปี ที่สร้างโบสถ์ปีนึง นี่มันก็ขึ้นมานี่ นี่จะโอ้โห นี่
แค่
มันพองหมดแล้วนะ
พองหมด
พองหมด
คือเคาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ได้เลย แต่ว่าไอ้นี่มันหลุดลงมาเฉยๆอันนี้ยังไม่ได้เคาะ แต่ว่าที่เขา
อันนี้ก็ต้องเคาะ
เคาะจนถึงเนื้อแข็งแล้ว เคาะแล้ว เนี่ยแล้วมีปูนนี้ก็ไม่อยู่
ไม่อยู่หรอก
เพราะว่ามันนี่ไอ้นี่มันชื้น
แต่ก็หลุดแหละ
อิฐมันชื้น แต่ตัวนี้น่าจะไหม้แล้วแหละ เมื่อก่อนนี้เห็นนี่เลยเกลือ เมื่อก่อนที่จะกระเทาะออกเนี่ย
ครับ
นี่แต่เกลือ ศิลมาโอ้เป็นผลงานชิ้นบัวแดงเหรอคนศิลว่านะ
ตัวแดง
เขาไม่เคย
ใช่แต่ว่างบประมาณ
เขามาขูดเกลือไปดู
ครับ
ว่ามันเกลือประเภทไหนอะไรเงี้ย ผมศิลมาเก็บใส่ถุงไป
ครับอันนี้ในเกลือพวกนี้นะเก็บ
นี่แหละ
ไปวิเคราะห์ดูว่าเป็นเกลือประเภทไหน
มันพองเอาไปเลยมันเทียบประเภทไหน เพราะว่าตรงนี้มันเหลือมากกว่าเพื่อน เอาพอเอากระจกออกมันจะออกมาพื้นทีเดียวเลย
อ๋อมันพองออกมาเลย
มันก็ เลยเห็นชัด เกลือเต็มเลยนี่ขาวป้องเลย ขูดขูดขูด
สวยนะ
จะไปวิเคราะห์ภาพนี้สวย มัน มัน ยังไงมันดูง่ายอ่ะ
ครับ
ดูช้างเฝ้าพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยเราดอกบัวไปถวาย ทำแบบช่างบ้านๆ
แล้วจะรักษาภาพนี้อย่างไร สมมติว่าถ้าเกิดการปะเทาะขึ้นไปอีกเนี่ยแล้วภาพนี้จะอยู่ยังไง
ก็ต้องเขียนใหม่ อันนี้ไม่ขึ้นแล้วไม่คอแล้ว แข็ง อาจจะอยู่แค่นี้
ก็ต้องมาเขียนเพิ่ม
มาเขียนเพิ่มแต่เขาเขียนเก็บนี้ไปแล้วเมื่อตอนเราก็จะออกนี้ยังมีอยู่นะ นี่ยังมี ไอ้ภาพอยู่แต่ว่ามันเป็นพองๆแล้ว แต่ก็เห็นภาพอยู่
เห็นภาพอยู่เขาถ่ายไว้แล้ว
เนี่ยแถวถ่ายไปแล้ว วันที่สองที่เอากระจกออกช่างมาถ่ายไปแล้ว
สวย
งามกว่านี้ นี่มันเริ่มแห้งมันก็เริ่มลง
อืม
พอเรากระจกออกนี่ยังอยู่อันนี้ยังอยู่
มันก็หล่นมาเรื่อยขนาดหนวดยังอยู่เลยเนี่ย
หนวดออกไปเลย
หนวดยังอยู่เลยโอ้สุดยอดเลย
ยอด
คนโบราณ
มัน สำคัญว่าตอนนี้ พอเสร็จนี้เราจะเอากระจกมาอีกไหม
นั่น ก็อยู่ที่ทางช่างเทคนิคเขาแหละ
เขาอยากให้เอาออกแต่ว่าต้องถามชาวบ้านก่อนว่าเพราะว่าเป็นคำว่าเป็นกระจกของ รายการที่6 มาถวาย
กระจกโบราณ
กระจกโบราณแต่ว่าเอามาจากนอก ทีนี้ระหว่างเอาลายไว้กับกระจกไว้ <laughs> จะเป็นยังไงประมาณนี้แหละ
ครับ
กระจกถ้าคิด ง่ายๆอย่างเรานะ ก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่หรอกลายดีกว่า
ครับ
คนจะได้นี้
มองเห็นชัด
แต่ว่าปัญหาว่าเราจะเอากระจกไว้ตรงไหน ของท่านเนี่ย ไว้ตรงไหนของโบสถ์ดูตรงไหน หรือจะหาว่า ทำลายของ
ไม่ได้
อะไรอีก เราต้องมีที่ไว้ให้ดีหน่อย ก็ต้องคุยกันกับกรรมการนะ ในนี้น่าจะไม่มีที่เก็บ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันใหญ่เท่านี้
ที่อื่นก็เล็กๆข้างหลัง
ที่ก็เล็กมีอย่างเดียวก็คือต้อง
ไม่ได้
เอาไปไว้วิหาร หนึ่งวิหารแล้วก็ศาลาใหญ่ก็มีคนดู วิหารจะซ่อมใหม่แล้วก็ให้สูงขึ้น ให้เป็นกระจกพื้นเลย ก็คุยกันอีกที แต่ว่านี้สวยมากอันนี้ภาพเนี้ย
หาดูยาก
ดูมันดูง่าย ดูยากแต่ว่าดูแล้วเข้าใจง่ายเข้าใจง่าย
หายาก
เพราะกรมศิลป์ยังนั่นเลยเพราะว่ามัน ภาพดีภาพดีวะ ไม่มี กำลังไปค้นหาอยู่ว่ามีวัดไหน แบบนี้ ดังนั้นมันมีอยู่หลายหลายวัดแบบนั้นยังมีมัน
อันนี้คือปกติทั่วไป
ปกติต่อไปยังพอมีหาได้อยู่แต่ไอเนี้ย
แต่แบบนี้ไม่เห็น
เขาคมศิลป์ค้นดูแล้วว่าคนมาวันนั้นไม่เห็น ไม่มีในวัดอื่น ว่าไป นะจะ
อาจารย์เชิญชวนอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งเชิญชวนญาติโยมใครจะไปช่วยซ่อมช่วยอะไรก็
เชิญชวน เชิญ ช่วยซ่อมช่วยรักษา ลวดลาย รูปทรงของโบราณของ ให้ ลูกหลานประชาชน มาใหม่ได้ดูก็ขอเชิญมา ช่วยกัน บำรุงรักษาของเก่า จะได้ เป็นสมบัติ ไว้คู่บ้านคู่เมืองถ้าไม่นั่นก็ จะหลุดหายไป <laughs> อยากให้เอาไว้นี่ก็มาช่วยกันหน่อย
ครับ
เพราะว่าของเราก็อยู่ ประมาณว่าเหมือนชายแดน
ครับ
<laughs> วัดพนาเหมือนชายแดนแต่ไม่ชายแดน แต่ก็ ในเขตนี้วัดภาวนานี้ สวยกว่าเพื่อน เหมือนวัดหลวงโบสถ์เหมือนวัดหลวง แล้วก็ใหญ่กว้างพอประมาณกว่าเพื่อนวัดอื่นมีแต่ เหมือนประชาชนทำเองยัง วัดศรีก็ยังก็เล็กกว่าอันนี้ เข้ามาแล้ว มันโปร่ง โปร่งใสอะไร ตรงนั้นไม่มีก็อยากให้ มาช่วยกัน ดูแลรักษาหน่อยเพราะว่าลำพัง พวกพระเณรก็ คงไม่ไหว <laughs> คงไม่ไหวต้องอาศัย แรงศรัทธาญาติโยมมาช่วย ก็คงไม่ นั่นเท่าไหร่ ออกจาก
ติดต่อได้ยังไงครับอาจารย์
งบโครงสร้าง ติดต่อก็ติดต่อโดยตรงได้ที่วัดภาวนา แล้วก็ดูในไลน์ในเพจแล้วก็ ติดต่อโดยตรงที่ วัดภาวนาเลย ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ก็ 093-168-2754 ที่เจ้าวาดหรือว่าโทรมาแล้วดูในนั้นก็ได้ มาสอบถามว่าจะร่วมทำบุญได้ยังไงตอนนี้ก็ยัง โครงสร้างที่ซ่อมนี้ก็ยังขาดอยู่ พอประมาณที่จะต้อง แต่ยังมีเวลาอีก 3-4 เดือน <laughs> ถึงเดือนมิถุนา ได้หมดสัญญาก็จะต้องผ่อน ชำระที่เราได้ เรา จะหามาใช้ก่อน ตามสัญญา ก็ขอให้ ประชาชนได้บอกต่อๆกันไปด้วยว่ามาช่วยกัน ดูแลรักษาโบสถ์วัดภาวนา ซ่อมโครงสร้างตอนนี้ก็จะได้ไปประมาณ ได้สัก 40-50% แล้ว แล้วแต่จะลงหลังคา <coughs> สุดท้ายถ้าใครอยาก อยู่ในร่ม อยาก เป็นเจ้าภาพ เขียนลายอะไรก็ติดต่อได้จาก หลังจากซ่อมโครงสร้างเสร็จแล้ว ก็จะเริ่มเขียนลาย ส่วน จะคิดราคาตารางเมตรหรืออะไรยังไงก็ต้องรอกรมศิลป์ มาเขียนแบบก่อน แล้วแต่ว่าท่านจะ สะดวก ซ่อมโครงสร้างหรือว่าจะมาเป็นเจ้าของ ลวดลายที่เขียนในโบสถ์นี่อย่างสวยงามเนี่ยก็จะมี จากนั้นก็จะมีชื่อนั่นให้ไป จารึก ไว้ในวัดภาวนาว่าได้ช่วยกัน อยู่ในเนี่ยเพราะว่าวัดเราก็ เป็นวัดปฏิบัติเมื่อก่อนเป็นวัดปฏิบัติไม่จับเงินจับทอง พอมาหลังๆนี้ เมื่อก่อน ดูแลอย่างนั้นได้เพราะว่า ท่านทายาทของหลวงชำนาญท่านดูแล รักษาอยู่ แต่ตอนหลังนี้ ตระกูลก็เริ่มร่อยหรอลงแล้ว เราก็ต้องอาศัยประชาชนใหม่ ก็เลย ยังงบประมาณก็ยัง ขาดอยู่เยอะ แต่ก็ น่าจะไม่เหลือกำลังจากญาติโยมที่จะมาช่วย หลายๆคนช่วยกัน น่าจะ สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี อย่างนี้ สมบัติของเก่าของโบราณจะได้ ให้ได้ลูกหลานได้ดูในวันหน้า ว่าฝีมือ ฉะนั้น ติดต่อที่ ร่วมทำบุญได้ที่วัดภาวนาภิรตาราม บางขุนนท์ซอย 20 โทรศัพท์ 093 168 2754 ครับว่าได้เลยโทรมาได้ตลอดครับ สาธุ ตรงนี้เนาะ นี่ภาพสวย ฉันจบแล้วซ่อมเสร็จแล้วนี่ก็จะสวยมาก